ค้าขายอย่างมีธรรม การค้าขายคือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนสิ่งของหรือบริการ เป็นวิถีชีวิตหนึ่งที่มนุษย์ทำกันเพื่อความอยู่รอด แต่การค้าขายอย่างมีธรรมคือการดำเนินกิจกรรมนี้ด้วยความซื่อสัตย์ ยึดมั่นในศีลธรรม และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม พระพุทธองค์ทรงสอนว่า สัมมาอาชีวะ อาชีพที่ถูกต้อง คืออาชีพที่ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การค้าขายอย่างมีธรรม ไม่ใช่เพียงแค่หวังผลกำไรสูงสุด แต่ต้องมีความยุติธรรม ไม่เอาเปรียบลูกค้า และไม่สร้างความทุกข์ให้ผู้อื่น ในธรรมบทพระพุทธองค์ตรัสว่า อัจฉาวาโกปัจจัตตเมวังโหติ ผู้ที่พูดความจริงเป็นผู้ดำเนินไปสู่ความสุข การค้าขายด้วยความจริงใจ จะทำให้เกิดความไว้วางใจ และความยั่งยืนในกิจการ นอกจากนี้การค้าขายอย่างมีธรรม ยังต้องประกอบด้วยความมีเมตตา รู้จักช่วยเหลือและแบ่งปัน ไม่ใช่แค่การแสวงหากำไรส่วนตัว การตั้งราคาสินค้าอย่างเป็นธรรม การให้ข้อมูลที่ถูกต้อง และการไม่หลอกลวงลูกค้า คือหัวใจของการค้าขายที่มีธรรม จงทำการค้าอย่างมีความซื่อสัตย์ และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เพื่อสร้างสังคมที่ดีขึ้นด้วยการค้า ด้วยการค้าขายอย่างมีธรรม จะไม่เพียงแต่เจริญในหน้าที่การงาน แต่ยังเป็นการสร้างบุญกุศล และความสุขที่แท้จริงให้กับตนเองและผู้อื่น ธรรมะในชีวิตประจำวัน ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการพูดคุยหรือการพักผ่อน พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อนิจจาวัตตทีโลกา โลกนี้เป็นของไม่เที่ยง เมื่อเข้าใจธรรมชาติความไม่เที่ยงนี้ จึงสามารถยอมรับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ง่ายขึ้น ในชีวิตประจำวัน ธรรมะสอนให้มีสติในทุกขณะ รู้ตัวในสิ่งที่ทำ และไม่ให้จิตใจถูกความโลภโกรธหรือหลงครอบงำ พระพุทธองค์ทรงสอนในสติปัฏฐานสูตร ว่า สัมปชัญญวิชติ ผู้มีสัมปชัญญะคือผู้มีความรู้สึกตัวดี เมื่อมีสติในชีวิตประจำวัน จะสามารถเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง และหลีกเลี่ยงสิ่งที่นำไปสู่ทุกข์ได้ ธรรมะในชีวิตประจำวันยังหมายถึงการมีเมตตาต่อผู้คนรอบตัว การให้อภัยและเข้าใจ เป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีและจิตใจสงบ จงเริ่มต้นวันใหม่ด้วยใจที่สงบ มีสติในทุกการกระทำ และปล่อยวางความยึดมั่นในสิ่งที่ไม่จำเป็น ธรรมะในชีวิตประจำวันคือแสงสว่างที่นำทางใจให้พบความสุขแท้จริง และความสงบที่ยั่งยืน เห็นทุกข์เกิดคือเห็นธรรม ทุกชีวิตล้วนต้องพบกับทุกข์ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนในเส้นทางของการดำรงอยู่ แต่การเข้าใจและเห็นทุกอย่างลึกซึ้ง คือกุญแจสำคัญที่จะนำพาไปสู่การปล่อยวางและพ้นทุกข์ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ทุกขังอุปะทะนังธรรมะสัมปะทะ ทุกเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นในธรรมทั้งปวง หมายความว่าทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุ แต่เกิดจากการที่ใจยังยึดติด ยังไม่เข้าใจความจริงของธรรมชาติ ทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยความผิดหวังหรือความสูญเสีย ล้วนเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่สอนให้รู้จักธรรมะ หากมีสติและปัญญา จะเห็นว่าทุกข์เหล่านี้เป็นเพียงเหตุการณ์ชั่วคราว และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง พระพุทธองค์ตรัสไว้ในอธิปริยายสูตร ว่า ทุกขังปะริโยทะปะนังทุกขังอนิจจังทุกขังสมุทททุกขังนิโรโท ทุกเกิดขึ้นและดับไปทุกไม่เที่ยงทุกมีต้นเหตุและทุกมีทางดับ คำสอนนี้ชี้ให้เห็นถึงความจริงของทุกอย่างครบถ้วน การเห็นทุกอย่างลึกซึ้ง คือการฝึกใจให้ไม่ติดยึด ไม่ดิ้นรนหนีความจริง แต่ยอมรับและเฝ้ามองอย่างใจเย็น เช่นเดียวกับผู้ที่นั่งมองแม่น้ำไหลผ่าน ไม่ได้พยายามจับหรือขวางทางน้ำ แต่ปล่อยให้มันไหลไปอย่างอิสระ ทุกข์ที่เกิดขึ้นหากมองด้วยปัญญา จะเห็นได้ว่าไม่ใช่สิ่งที่จะทำลายใจได้ตลอดไป แต่เป็นแสงสว่างที่ชี้ให้เห็นหนทางไปสู่การปล่อยวาง จงฝึกใจให้เห็นทุกข์เป็นธรรมชาติของชีวิต อย่ายึดติดกับความเจ็บปวด แต่ให้เรียนรู้และปล่อยวางด้วยเมตตาและปัญญา เพียงเท่านี้การเห็นทุกข์เกิดจึงกลายเป็นการเห็นธรรมที่แท้จริง เป็นการเปิดประตูสู่ความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก พอเพียงทางโลกพอดีทางธรรม การดำเนินชีวิตในโลกนี้ ล้วนต้องเผชิญกับความต้องการและความจำเป็นมากมาย แต่การรู้จักความพอเพียง คือการใช้ชีวิตอย่างมีสติและปัญญา ทั้งทางโลกและทางธรรม พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องความพอดีว่า มัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง คือทางที่ไม่ลำเอียงไปทางใดทางหนึ่งจนเกินไป ความพอเพียงทางโลกหมายถึงการไม่เกินความจำเป็น ไม่ยึดติดกับวัตถุมากเกินไป รู้จักใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสม และไม่สร้างความเดือดร้อนแก่ตนเองหรือผู้อื่น แต่ความพอดีทางธรรมคือความรู้จักพอใจในจิตใจ ไม่ทะเยอทะยาน ไม่ยึดมั่นถือมั่น และดำเนินชีวิตด้วยความสงบและเมตตา พระพุทธองค์ตรัสไว้ในธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ว่า อัตถิสังทโหน โตโหน โตเศโถ ทางสายกลางนี้เป็นทางที่ดีที่สุด ทางสายกลางนี้จึงเป็นหนทางแห่งความสุขแท้จริง พ้นจากทุกข์และความทุกข์ ในชีวิตประจำวัน เมื่อรู้จักความพอเพียง จะลดความโลภความโกรธและความหลง ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ ดังนั้นการพอเพียงทางโลกและพอดีทางธรรม จึงเป็นเครื่องชี้นำให้ชีวิตสงบและสุขอย่างแท้จริง จงฝึกใจให้รู้จักพอเพียง และดำเนินชีวิตด้วยความสมดุล ระหว่างทางโลกและทางธรรม เพื่อความสุขที่มั่นคงยั่งยืน ความสุขที่แท้จริงในใจ ความสุขเป็นสิ่งที่มนุษย์แสวงหา แต่ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก หรือความสำเร็จในโลกนี้ แต่เกิดจากภายในใจของแต่ละคน พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในสันติวาทสูตร ว่า อุเปกขาธัมมะสัมมังทุกขังนิโรโธ ความวางเฉยอย่างถูกธรรม เป็นการดับทุกข์โดยแท้จริง ความสุขที่แท้จริงเกิดจากใจที่สงบ ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น และไม่ดิ้นรนตามความโลภโกรธหรือหลง การฝึกใจให้มีสติสัมปชัญญะ คือกุญแจสำคัญสู่ความสุขที่ยั่งยืน เมื่อใจไม่ว้าวุ่น จะเกิดความสุขอย่างแท้จริงในทุกขณะ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า สติมาจติปัญญา ปจติ สติมาปัจจตติปัญญาปัจจัตตติ สติทำให้เกิดปัญญา เมื่อมีปัญญาเข้าใจความจริงของธรรมชาติ ใจจะไม่ติดกับความสุขชั่วคราว แต่จะพบความสุขนิรันดร์ในธรรม จงเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน ไม่ผูกพันกับอดีตหรือกังวลอนาคต เพราะความสุขแท้อยู่ที่การตื่นรู้และสัมผัสในขณะนี้ ความสุขที่แท้จริงจึงไม่ใช่การตาหา แต่คือการเปิดใจยอมรับและปล่อยวาง การให้อภัยคือการปลดปล่อยใจ การให้อภัยเป็นหนทางสู่ความสงบภายในใจ ไม่ใช่เพียงการปล่อยผ่านความผิดพลาดของผู้อื่น แต่เป็นการปลดปล่อยตนเองจากความทุกข์ที่ยึดเหนี่ยว พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า มัตตนัญยูทุสนนโกเมสุ ผู้มีปัญญารู้จักความพอใจในใจตน ความพอใจนี้รวมถึงความพร้อมที่จะให้อภัย ไม่ยึดติดกับความโกรธและความแค้น เมื่อใจยังมีความโกรธ เท่ากับยังถือคมดาบไว้ในมือ ที่ทำร้ายตัวเองมากกว่าคนอื่น การให้อภัยคือการตัดเชือกนั้น ปล่อยวางความโกรธและความเกลียดชัง เพื่อให้ใจได้พักผ่อนและสงบสุข พระพุทธองค์ทรงสอนในอุโบสถสูตร ว่า โมหังทิฏฐิมุตตตินปริพหาติทุกขัง ความหลงทำให้ทุกข์ไม่หมดไป เมื่อใจไม่หลงยึดกับความโกรธและความเกลียด ทุกข์จึงดับไปได้ การให้อภัยจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการชนะใจตัวเอง และเปิดทางสู่ความสงบที่แท้จริง จงฝึกให้อภัยผู้อื่นด้วยใจที่อ่อนโยน และให้อภัยตนเองด้วยความเมตตา เมื่อใจปล่อยวางความโกรธ จึงเป็นอิสระอย่างแท้จริง และพร้อมรับแสงธรรมะส่องนำทางชีวิต ความเมตตาคือพลังแห่งใจ ความเมตตาคือพลังใจที่ยิ่งใหญ่ เป็นเครื่องมือที่ทำให้ใจเบิกบาน และเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยความรักและความเข้าใจ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า เมตตาปหานปัตปัญจโกจัง ความเมตตาช่วยดับความโกรธและความทุกข์ เมตตาคือการเปิดใจรับผู้อื่น ด้วยความปรารถนาดีโดยไม่มีเงื่อนไข และไม่หวังผลตอบแทน การแผ่เมตตาไม่ใช่เพียงการพูดหรือคิด แต่เป็นการปฏิบัติในทุกลมหายใจ เป็นการส่งพลังใจดีๆออกไปสู่โลกกว้าง พระพุทธองค์ทรงตรัสในเมตตสูตร ว่า อัปปะมาโตภะคะวะเมตตังทะนะระตังวะโลโก ความเมตตาเป็นสมบัติอันประเสริฐของโลกนี้ เมื่อใจเปี่ยมด้วยเมตตา ความโกรธความเกลียดจะค่อยๆลดน้อยลง และจิตใจจะสงบสุขแจ่มใส จงฝึกแผ่เมตตาต่อผู้อื่นและตนเอง ด้วยใจที่เปิดกว้าง เพื่อให้แสงแห่งธรรมะส่องนำทางชีวิตอย่างแท้จริง สติคือกุญแจแห่งปัญญา ทุกขณะของชีวิตที่มีสติ คือทุกขณะที่จิตตื่นรู้ และเปิดประตูแห่งปัญญาให้เผยแสงออกมา พระพุทธองค์ตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร ว่า สติมันเตอธิฐานนัง สติเป็นฐานแห่งความรู้ สติคือการระลึกรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้จิตใจล่องลอยไปตามอดีตหรืออนาคต คือการมีใจอยู่กับปัจจุบันอย่างมั่นคง เมื่อมีสติเราจะเห็นว่าอารมณ์ความคิดความรู้สึก ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป จิตที่ไร้สติคือจิตที่ถูกกระแสแห่งอารมณ์พัดพา แต่จิตที่มีสติย่อมยืนมั่นเป็นกลางและไม่หวั่นไหว พระพุทธองค์ตรัสไว้ในธรรมปทา ว่า อัปปะมาทาโมจสัพพะธัมเมสุชาคะโร ผู้ไม่ประมาทย่อมตื่นรู้ในธรรมทั้งปวง การมีสติคือการไม่ประมาท เป็นการรู้ทันความคิดของตน รู้ทันความเปลี่ยนแปลงของชีวิต และไม่หลงตามสิ่งลวงตาในโลกนี้ สติจึงเป็นดั่งกุญแจ ไขประตูแห่งปัญญา นำจิตออกจากความหลง สู่แสงสว่างแห่งความเข้าใจในธรรม จงฝึกสติในทุกลมหายใจ เมื่อใจมีสติปัญญาจะเกิด และแสงธรรมะจะส่องทางชีวิตให้เดินไปอย่างมั่นคง ปล่อยวางคืออิสระที่แท้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความผูกพันความคาดหวังและความยึดมั่น เป็นตัวถ่วงที่กักขังใจไว้ในความทุกข์ แต่เมื่อใดที่ปล่อยวางได้ เมื่อนั้นใจก็ได้คืนสู่อิสระ พระพุทธองค์ตรัสว่า สัพพปริวัตจนาอาการาปภาชิตานังอธิฐานนัง การละวางจากทุกสิ่งเป็นฐานมั่นของผู้หลุดพ้น ปล่อยวางไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่คือการรู้จักวางอย่างมีปัญญา ปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น และความยึดมั่นที่นำทุกข์มาให้ เพราะเมื่อใจยึดแม้สิ่งดีงามก็กลายเป็นภาระ แต่เมื่อใจวางแม้สิ่งหนักก็เบาเหมือนไร้น้ำหนัก พระองค์ตรัสในขุททกนิกายธรรมบท ว่า อัสสาธาทุกขาวิปริณามา สิ่งน่ายินดีทั้งหลายล้วนมีทุกข์และความแปรเปลี่ยน เมื่อเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร ใจจึงพร้อมจะวางไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะเข้าใจธรรมชาติของความไม่เที่ยง จงวางสิ่งที่ควรวาง วางอัตตาวางความโกรธวางความคาดหวัง เพื่อใจจะได้เป็นอิสระ และพร้อมเปิดรับธรรมะแห่งความเบาสบาย ปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการคืนชีวิตให้กับตนเอง คืนความสงบให้กับใจ อิสระที่แท้ไม่ได้อยู่ที่ไม่มีสิ่งใดผูกพัน แต่อยู่ที่ใจไม่ผูกพันกับสิ่งใด เมื่อใจวางได้ใจจึงเป็นอิสระ ทางสายกลางทางแห่งความพอดี ธรรมะคือแสงนำทางชีวิต และทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับผู้เดินทางในวัฏสงสาร ก็คือทางสายกลาง หนทางแห่งความพอดี หนทางแห่งความไม่สุดโต่ง หนทางของผู้มีปัญญา ในคืนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสสู้ พระองค์ทรงระลึกถึงประสบการณ์ในชีวิต เมื่อทรงเคร่งครัดเกินไปใจก็อ่อนแรง เมื่อเสพสุขเกินไปใจก็ขุ่นมัว จึงตรัสรู้ว่าหนทางสู่การหลุดพ้นคือ มัชฌิมาปฏิปทา มัชฌิมาปฏิปทา แปลว่าการปฏิบัติที่เป็นทางสายกลาง ทางสายกลางไม่ใช่ทางที่ปล่อยปละละเลย และไม่ใช่ทางที่บีบคั้นตนเองอย่างทรมาน แต่เป็นทางของผู้พิจารณาเห็นว่า ทุกสิ่งควรดำเนินด้วยความพอดี ด้วยสติและด้วยปัญญา พระพุทธองค์ตรัสไว้ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ว่า เอเตเตโภคาอนุปคามกาเมสุกาโมสุ อย่าติดอยู่ในสุขที่เกิดจากกาม โยโจยายิโตอัตตกิลมัฏฐานุโยคะ อย่าเคร่งครัดทรมานตนจนเกินไป เมื่อพอดีใจก็ไม่หวั่นไหว เมื่อพอดีใจก็สงบ เมื่อพอดีใจก็ไม่หลงไปสุดโต่งในทางใด ทางสายกลาง คือหนทางที่เราเดินได้ในทุกวัน ในทุกการตัดสินใจ ในทุกความสัมพันธ์ ในทุกลมหายใจ หากชีวิตคือการเดินทาง ธรรมะคือแสงนำทาง และทางสายกลางคือเส้นทางเดินอันมั่นคง จงก้าวเดินไปบนทางสายกลาง ด้วยใจที่ตื่นรู้ ด้วยสติที่มั่นคง และด้วยแสงธรรมที่ส่องนำทาง แม้แสงธรรมจะไม่เห็นด้วยตา แต่จะสว่างขึ้นเรื่อยๆ ในใจของผู้ที่ไม่หยุดเดิน ขอธรรมจงเป็นแสงสว่างในทุกย่างก้าวของชีวิต ขอความสงบความเบาสบายและปัญญา จงบังเกิดขึ้นในใจของผู้ที่มีความเพียรไม่ย่อท้อ